เอาอย่างนี้น้องก็รู้หมดเรียนอะไรเอาวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน เอารู้ได้ไง มาเราเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า ความหมายของคำราชาศัพท์นะครับ เมื่อกี้ที่นักเรียนตอบมาก็ถูกเป็นส่วนหนึ่งของความหมายของคำราชาศัพท์นะครับคำราชาศัพท์เป็นคำที่ใช้สื่อสารระหว่างบุคคล5ชั้นได้แก่อันดับหนึ่งเลยพระมหากษัตริย์2เชื้อพระวงศ์3พระสงฆ์4ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และ5สุภาพชนนั่นเอง มี5ชั้นนะครับเป็นคำที่ใช้สื่อสารโอเคนะ อย่าเพิ่งหลับนะ ฝนตกกินข้าวเสร็จโอ้โห กำลังดีเลยบรรยากาศ มาคำราชาศัพท์เป็นคำที่ใช้สำหรับสามัญชนพูดกับพระเจ้าแผ่นดินพระราชินีและพระบรมสานุวงศ์ ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ตอบมาใช่ไหมใช่ ถูกต้องนะครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้หมวดหมู่ของคำราชาศัพท์คำราชาศัพท์เนี่ยมีอยู่5หมวดหมู่ด้วยกัน รู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง หมวดเครือญาติอ้าว ถูกต้องไม่รู้ได้ไงเก่งมาก จำไว้นะเดี๋ยววันนี้ครูมีเกมให้เล่นด้วย ตั้งใจเรียนนะ มาต่อไปวันนี้ครูจะมาสอนคำราชาศัพท์เกี่ยวกับหมวด ร่างกายร่างกายของเรามีอะไรบ้าง หูตาจมูกปากแขนขาพุง เราจะมาเรียนคำราชาศัพท์เกี่ยวกับหมวดร่างกายครับ เรามาเรียนพร้อมๆกัน เราจะอธิบายความหมายแล้วก็อธิบายคำราชาศัพท์นะโอเคนะคำแรกผมเส้นผม คำราชาศัพท์คือคำว่า พระเกศา คำที่สองหน้าผากหน้าผากของเรา คำราชาศัพท์แปลคำว่า พระนราชโอเคนราชคือหน้าผากโอเคนะคำต่อไปปากปากของเราเรียกว่า พระโอษฐ์ต่อไปต่อมน้ำตาต่อมน้ำตาอยู่ตรงเนี้ยต่อมน้ำตาเรียกว่า ต่อมพระเนตรต่อไปคิ้ว พระโขนง ต่อไปฟัน พระทนลิ้นพระชิวหาโอเค นักเรียนจำดีๆนะเพราะว่าวันนี้ครูจะมีเกมมาให้เล่นเกี่ยวกับหมวดร่างกายโอเคไหมเรามาเรียนคำราชาศัพท์เรื่องหมวดเครื่องใช้เมื่อกี้เป็นหมวดร่างกายไปแล้วต่อไปเป็นหมวดเครื่องใช้นะเครื่องใช้คำแรกเสื้อ คำราชาศัพท์คือฉลองพระองค์ต่อไปผ้าเช็ดตัว ซักพระองค์ผ้าเช็ดตัวคือซักพระองค์นะต่อไปเข็มขัด รัดพระองค์เข็มขัดมีไว้รัดนะโอเคต่อไปกระจกพระฉายต่อไปหมวกพระมาลากางเกง พระสนับเพลา ต่อไปผ้าเช็ดหน้า ซับพระพักตร์แว่นตา ฉลองพระเนตรรองเท้า กระเป๋าถือ พร้อมไหม ถ้าพร้อมเล่นเกมปรบมือสองครั้ง เฮ้ยตบยังไม่พร้อมกันเลยเอาไหมตบมือสองครั้ง แสดงว่าพร้อมแล้วมาเดี๋ยวครูจันหยงจะพาเล่นเกมโอเคไหม เกมของเราคือเกมปริศนาคำราชาศัพท์โดยมีกติกาดังนี้ให้นักเรียนยกมือตอบคำถามถูกต้องตามรูปใครยกเร็วสุดคนนั้นได้ตอบก่อนโอเคไหมอันนี้คือตัวอย่างคุณจะมีคำว่าคุณจะมีภาพขึ้นมาเป็นรูปภาพดวงตาแล้วให้นักเรียนตอบเป็นคำราชาศัพท์คำราชาศัพท์ของตาคือ อันนี้คือตัวอย่างนะ
ก่อนจะเริ่มเกมนะคะ ก็มีกติกาเพิ่ม เพื่อให้ทุกคนมีสมาธิในการเล่นเกม ไหนใครมีอุปกรณ์การเรียนบ้างติดตัว เอาขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะ มีอะไรเอามาเยอะที่สุดสีก็ได้อะไรก็ได้ มีไหมสมุดก็ได้อะไรก็ได้ เอาขึ้นมาเลย
ตัวอย่างเช่น ใครยกไม้บรรทัดได้ก่อนได้ตอบ
ทุกคนพร้อมยังใครพร้อมแล้วปรบมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวให้คุณครูคณาคุณครูจอนนี่คุณครูบิ๊กซีนะคะคอยดูว่าใครยกเร็วที่สุดและอุปกรณ์ถูกต้องนะ
จับตาดู เอามือจับหูก่อนครับ
เอามือจับหูเอามือจับหู
เพื่อความยุติธรรมเอามือจับหู
ทุกคนเข้าใจกติกาไหมคะ
ไหนใครยังไม่จับหู
เข้าใจกติกาไหมมีใครงงมีใครสงสัยไหมคะ
มีใครงงไหม
มีใครงงไหมคะถ้าไม่มี
มีคนแอบโกงถือช้อนไว้ก่อนหรือเปล่า
เราเริ่มเลยนะครูไมค์เปิดสไลด์ให้หน่อยค่ะ
คำแรก ดินสอเฮ้ย
เฮ้ยใครดิสอ
ยกมือเร็ว
ไหนใครเห็น
ไอ้ดินสอหรือเปล่า
ครูบิ๊กซีเห็นใครคะครูบิ๊กซีเห็นใครคะคนแรก
ครูอาจจะยังจับตาไม่ทันใช่ไหมครูพนาเอาใหม่เอาโคครับครูครับ
งั้นเอาใหม่ตัวอย่าง
อันนี้เป็นรอบทดสอบ
รอบสาธิตรอบสาธิต ฟังครูบิ๊กซีดีๆนะคะ
เอาไว้จับหู
ฟังครูบิ๊กซีนะ
ต่อไป ยกไม้บรรทัด ใครครับครูพนา ยกมือฝั่งนี้ เอาแบบ เมื่อกี้ตอบดีกว่าครับ ชื่ออะไร
เอามา
ไม่เรามาถามเรายังไม่รู้จักชื่อน้องเลย
ใช่เรายังไม่รู้จักเลย
แนะนำตัวให้รู้จักนิดนึง อย่าให้เพื่อนแนะนำตัวก่อน ครับ มาตาสีโอเคตาสี
กะทิ
คำราชาศัพท์บนกระดานคือคำว่า
ถูกไหมคะพระเกศาถูกไหมเพื่อนๆถูกไหม
พระเกศาถูกไหม ถ้าถูกปรบมือเร็ว
ปรบมือ
แสดงว่าถูก
ไหม
พระเกศาถูกต้องนะครับเอาของเราเลย สามารถช่วยเพื่อนข้อต่อไปได้นะหรือว่าให้เพื่อนยืมได้
รอบต่อไป
เราต่อไปเอามือจับหูเอามือจับหูเร็ว
รอบต่อไปรอบต่อไป เอามือจับหู
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอามือจับ
เอามือจับ โอ้ ใครโกงมีคนโกงไหมคะ
มีคนแอบโกงหรือเปล่าหรือมีคนแอบหลับ จับหูนะ
ข้อต่อไป
ต่อไปอะไรดีครับท่านโย
ยกมือซ้าย
เฮ้ย
ยกมือซ้ายแบบมีอุปกรณ์
ไหนเพื่อนใส่ น้องใส่แว่นลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นลุกขึ้น น้องแว่น
น้องแม่
คนนี้หรือเปล่าลุกขึ้น
คนไหนคะ ลุก ลุก ใคร
เดินไปหาน้องเร็วเดินไปหาน้องเร็ว
เห็นแล้วมาจับเลยค่ะ
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ชื่ออะไรคะ อะไรนะคะ
นิชาอาจจะอยากปรึกษาเพื่อนนิดหนึ่งหรือเปล่า
นิชา คำนี้ที่ขึ้นบนโปรเจคเตอร์คืออะไรเอ่ย
คำนี้คือคำว่า พระการถูกไหม
ถูกไหม
ถูก
ปรบมือ
ปรบมือเพื่อน คำราชาศัพท์ของหูก็คือพระการเราได้สองคำแล้วคำแรกคือ พระเกศาคำที่สองคือพระการ
เนี่ยเราอยากวัดสมาธิเด็กๆว่าเด็กๆเนี่ยมีสมาธิ กันอยู่กับเนื้อกับตัวไหม
ยังอยู่กับครูหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะมาทายภาพสัตว์กันก่อนอันนี้ไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องคิดอะไรเลย
อันนี้ไม่ต้องใช้สมองอะไรเลย อย่าไปคิดเยอะ
แค่นึกก็ตอบได้ ใครพร้อมแล้วปรบมือหน่อยค่ะ
ปรบมือหนึ่งครั้ง อาจจะเกินปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง แสดงว่าพร้อมแล้ว
รอบนี้นะคะให้กติกาเดิมก็คือยกเหมือนเดิม โอเคไหมที่ความเร็วและแต่เกมนี้ง่ายมากไม่ต้องใช้อะไรเลยและไม่ต้องคิดอะไรเลย
ใช่ ใช่ แต่อย่าเพิ่งลืมคำราชาศัพท์คุณนะเรายังไม่เหลืออีกนะ
ห้ามลืมนะคะ ห้ามลืมนะคะ ให้หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาก่อน
ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเอามือจับหู
เราจะสุ่มตามความรู้สึกไม่สุ่มคนเลขที่แล้วอ่ะต่อไป
ใช่ คนไหนครับคุณเร็ว
คนที่ เอางี้ดีกว่าเอาจากลักษณะ หลับตา
จับตา
เอาคิดว่าคนที่อะไรที่สุดคะคนที่อะไรที่สุดถึงให้ตอบ
คนที่
คนที่ น้ำหนักน้อยที่สุด
มี ใจ
ใจยาก ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว
คิดว่าอะไร
ให้โอกาสปรึกษาเพื่อนนิดหนึ่งอ่ะ หู หูเหรอหูหรือเปล่า ยืนยันคำตอบไหม แต่ยังว่าเป็นหูเฉลยคือ แพนด้า อ่ะข้อต่อไป
ข้อต่อไป
ใครที่ อะไรดี
ใครที่ อายุน้อยที่สุด หรอ
ผมสั้นที่สุด
ผมสั้นที่สุดผู้หญิงเอาผู้หญิง
อ่ะลุกขึ้น อ่ะแยกเพื่อน อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน อะไรว่าคือตัวอะไรปรึกษาเพื่อนได้ คืออะไรอ่ะ แมวน้ำหรือเปล่า อ่ะคือตัวเสือ คำตอบที่ถูกต้องคือ หมา อาจจะผสมพันธุ์ อ่ะต่อไป เงียบเงียบเงียบฟังครูอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกิจกรรมกันก่อน วันนี้เราเรียนเรื่องอะไร คำราชาศัพท์อ่ะคำราชาศัพท์คืออะไรเอางี้ อ่ะคำที่ใช้ กับพระมหากษัตริย์และ พระสงฆ์และ เจ้าพระองค์และพระบรมสารีวงศ์นะ ก็คือโอเคเข้าใจคำว่าเข้าใจคำราชาศัพท์หรือยังเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วปรบมือ เก่งมาก เดี๋ยววันนี้พวกครูทั้ง5คนนะครับก็จะต้องขอตัว ลานักเรียนทุกคนไปก่อนโอเคไหม
ค่ะวันนี้นะคะทางป .6/3 นะคะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะคุณครูปี 2 ทุกท่านที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็ความสนุกสนานแก่เด็กๆเด็กๆชอบมากๆค่ะเต็ม 10 เป็นให้คะแนนเท่าไหร่ 11เลยเหรอ สนุกมากๆอยากให้คุณครูมาจัดกิจกรรมอีกไหม อยากนะคะโอกาสนี้ให้พวกเรานะคะขอบคุณคุณครูพร้อมเพรียงกัน 1 2 3แล้วก็ประมือให้คุณครูหน่อยค่ะ โอเค